ช่วงหลังๆ มานี่นะคะเออมีคนพูดถึงเยอะเหมือนกันเรื่องสถานการณ์บ้านเราคำว่ารัฐล้มเหลวนี่ได้ยินบ่อยขึ้น
ครับ มีความกังวลกันเยอะ
ใช่ค่ะ แม้แต่สอเจมส์โรบินสันที่เขาได้โนเบลเศรษฐศาสตร์นะคะเขาก็มองว่าเออไทยอาจจะยังไม่ถึงขั้นล้มเหลวซะทีเดียว แต่ก็มีความน่าห่วง
อือฮึ
เป็นลักษณะรัฐกระดาษนะคะ คือกฎหมายดูดี แต่พอจะใช้จริงมันมันยาก สวนทางกับภาคประชาสังคมที่ไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่
ครับครับ คล้ายๆ กับที่เห็นในบางประเทศแถบลาตินอเมริกาใช่ไหมครับ
ทำนองนั้นเลยค่ะ ซึ่งความกังวลนี้ก็เอ่อไปตรงกับที่คุณวีรยุทธ์กาญจน์ชูฉัตรจากพรรคประชาชนพูดไว้นะคะว่าสังคมไทยเราอยู่กันต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ เขาเสนอว่าต้องหาทางออกร่วมกัน
ใช่ค่ะ ต้องหาฉันทามติร่วมกันใน สาม เรื่องใหญ่ ๆ เลย เพื่อจะเอ่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้จริง
น่าสนใจครับ วันนี้เราลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่าข้อเสนอ สาม ข้อนั้นมันคืออะไรบ้าง จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย
ๆ ได้เลยค่ะ มาลองสำรวจแนวคิดนี้กันสู่การเป็นประเทศรายได้สูงได้
อืม อันนี้น่าสนใจเพราะเวลาการเมืองเรามีปัญหามันก็จะมีเสียงเอ่อเสียงเรียกร้องเบาๆว่า หรือจะกลับไปหาระบบอำนาจนิยมดีไหมอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ แต่บทเรียนจากอย่างเกาหลีใต้หรือไต้หวันนี่ชี้ไปอีกทางเลยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือถึงแม้ว่าช่วงที่เป็นเผด็จการอำนาจนิยมเนี่ยเศรษฐกิจเขาโตเร็วนะคะ แต่ว่าการก้าวกระโดดจริงๆอะค่ะ ที่กลายเป็นประเทศรายได้สูงไปเลยเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยแล้ว
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือประชาธิปไตยมันมีส่วนช่วยตรงไหนเป็นพิเศษครับ ถึงทำให้เกิดการก้าวกระโดดได้
ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือปรากฏการณ์สมองไหลกลับนะคะ
อ๋อ สมองไหลกลับ
ค่ะ อย่างกรณีไต้หวันนี่ชัดมาก พอการเมืองเปิด คนเก่งๆ ที่เคยออกนอกประเทศไปเขาก็กลับมา แสดงว่าการเมืองที่เปิดกว้าง ตรวจสอบได้ มันมันสร้างเงื่อนไขให้เกิดการพัฒนาขั้นสูงขึ้นไปอีกที่ระบบปิดปิดทำไม่ได้
ใช่ครับ บทเรียนสำคัญเลยคือ ต้องยืนหยัดในหลักการประชาธิปไตย ไม่ใช่ถอยหลังกลับไปหาอำนาจที่ตรวจสอบไม่ได้
เป็นการเชื่อมโยงการเมืองกับเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากค่ะ ทีนี้พอเรายึดหลักประชาธิปไตยแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อ
ครับ
นี่ก็มาถึงประเด็นที่ สอง ที่คุณวีรยุทธ์เสนอคือการสร้างจินตนาการใหม่ร่วมกัน ว่าประเทศไทยในฝันของเราเนี่ยหน้าตาควรจะเป็นแบบไหน
อือหือ การสร้างภาพฝันร่วมกัน
ใช่ค่ะ เขามีภาพเปรียบเทียบให้เห็นด้วยนะคะ น่าสนใจมาก เช่น
ครับ ลองยกตัวอย่างหน่อยครับ
เช่นเป็น Spicy Japan ค่ะ คือผสมความเป็นญี่ปุ่นที่มีทั้งคุณค่าดั้งเดิมเทคโนโลยีล้ำๆ ความเป็นสากล แต่เติมความจัดจ้านแบบไทยๆเข้าไป
อ๋อ แบบว่าคงความเป็นไทย แต่ก็ทันสมัยมีมาตรฐานแบบญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ หรือจะเป็น Equitable Korea คือประสบความสำเร็จด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรมแบบเกาหลีเลย แต่เรียนรู้จากเขาด้วยว่าจะทำยังไง ให้ความเหลื่อมล้ำมันน้อยลง กระจายโอกาสได้ดีขึ้น
อืม อันนี้ก็ดีครับ เรียนรู้จากความสำเร็จและข้อผิดพลาดของคนอื่น
หรืออีกแบบคือ Lively Singapore ค่ะ ยึดหลักนิติรัฐ มาตรฐานสากลแบบสิงคโปร์เป๊ะๆเลย แต่เพิ่มมิติความมีชีวิตชีวาความเป็นกันเองแบบไทยๆเข้าไป
ครับครับ คือหัวใจสำคัญของแนวคิดพวกนี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่าให้เราไปลอกเลียนแบบเขานะครับ
อ๋อ ไม่ใช่การก๊อปปี้
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นการเอ่อสร้างเป้าหมายที่มันจับต้องได้ ให้สังคมเห็นภาพร่วมกันว่าเราอยากจะทะเยอทะยานไปทางไหน
อ๋อ ให้มีภาพฝันที่ชัดเจนขึ้น จะได้รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน
ประมาณนั้นครับ เหมือนการออกแบบอัตลักษณ์เชิงกลยุทธ์ของประเทศในอนาคต
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอมีหลักการมีภาพฝันแล้ว อีกเสาหลักที่สำคัญมากๆเลย คือฉันทามติที่ สาม
ครับ เรื่องอะไรครับ
ต้องจัดการกับระบบอุปถัมภ์และคอร์รัปชันอย่างจริงจังค่ะ อันเนี้ยมุมมองของโรบินสันก็ชี้เหมือนกันว่า ระบบแบบเนี้ยคือระยะสั้นมันอาจจะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะ
อืม ใช่ครับ มันดูเหมือนจะเร็ว
แต่ระยะยาวนี่ มันกัดเซาะทำให้รัฐอ่อนแอลงเรื่อยๆ การเมืองก็จะกลายเป็นเอ่อต่อรองผลประโยชน์ในหมู่พวกพ้องไป
ใช่เลยครับ อันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ มันสะท้อนภาพที่เราอาจจะคุ้นเคยในไทยเหมือนกันนะ ที่บางทีเอ่อบริษัทอาจจะเรื่องลงทุนสร้าง connection มากกว่าไปลงทุนเรื่องนวัตกรรมจริงๆ
อืม อืม
หรือความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานบางทีมันก็ผูกกับสายสัมพันธ์ มากกว่าความสามารถจริง ๆ นะครับ
จริงค่ะ
ระบบอุปถัมภ์ทางเศรษฐกิจนี่ผมว่ามันมันแทบไม่ต่างจากเผด็จการทางการเมืองเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับคือมันอาจจะพาประเทศไปได้ระดับหนึ่งแหละ แต่พอถึงจุดที่ต้องยกระดับ ต้องการการแข่งขันที่เป็นธรรมจริง ๆ ต้องการนวัตกรรมใหม่ ๆ ระบบพวกนี้แหละครับจะกลายเป็นตัวถ่วงทันที
เพราะอะไรคะ
เพราะมันไม่เปิดทางให้คนเก่งจริง ๆ นะสิครับ มันไม่ค่อยเคารพกติกาเท่าไหร่ เน้นพวกพ้องมากกว่า
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กล้าจัดการปัญหานี้จริง ๆ จังๆ ไอ้การจะก้าวไปเป็นประเทศรายได้สูงนี่ มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วนะคะ การหาฉันทามติใหม่ สาม ข้อนี้เนี่ย มันมันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเห็นตรงกันเป๊ะๆทุกเรื่องนะคะ
ครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้น
แต่คือการหาจุดร่วมที่สำคัญจริง ๆ ที่จำเป็นมาก ๆ เพื่อจะพลิกประเทศไทยให้หลุดจากเอ่อวังวนเดิม ๆ ที่เราติดอยู่
ครับ เพราะเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างรัฐที่มีประสิทธิภาพ เศรษฐกิจที่ก้าวหน้า หรือการแข่งขันที่เป็นธรรมเนี่ย เอาจริง ๆ เราก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นกันเลย
ใช่ค่ะ ยังต้องพยายามกันอีกเยอะ
ครับ และนี่อาจจะเป็นเอ่อคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ว่ายังไงครับ
คือในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดเนี้ย ข้อได้เปรียบเดิมๆที่ไทยเคยมี มันอาจจะไม่พอแล้วนะคะ
อืม จริงครับ เพราะมันไม่เปิดทางให้คนเก่งจริง ๆ นะสิครับ มันไม่ค่อยเคารพกติกาเท่าไหร่ เน้นพวกพ้องมากกว่า
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กล้าจัดการปัญหานี้จริง ๆ จังๆไอการจะก้าวไปเป็นประเทศรายได้สูงนี่ มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วนะคะ การหาฉันทามติใหม่ สาม ข้อนี้เนี่ย มันมันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเห็นตรงกันเป๊ะๆทุกเรื่องนะคะ
ครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้น
แต่คือการหาจุดร่วมที่สำคัญจริง ๆ ที่จำเป็นมาก ๆ เพื่อจะพลิกประเทศไทยให้หลุดจากอ่าวังวนเดิม ๆ ที่เราติดอยู่
ครับ เพราะเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างรัฐที่มีประสิทธิภาพ เศรษฐกิจที่ก้าวหน้า หรือการแข่งขันที่เป็นธรรมเนี่ย เอาจริง ๆ เราก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นกันเลย
ใช่ค่ะ ยังต้องพยายามกันอีกเยอะ
ครับ และนี่อาจจะเป็นเอ่อคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ว่ายังไงครับ
คือในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดเนี้ย ข้อได้เปรียบเดิมๆที่ไทยเคยมี มันอาจจะไม่พอแล้วนะคะ
อืม จริงครับ ถ้าเรายังไม่สามารถสร้างฉันทามติในหลักการพื้นฐานเหล่านี้ได้ ทั้งเรื่องประชาธิปไตยเอ่ยโมเดลเศรษฐกิจที่เราอยากจะเป็น หรือการลดระบบอุปถัมภ์อย่างจริงจัง
ค่ะ
อะไรล่ะครับ ที่จะเป็นหลักประกันว่า ประเทศไทยเราจะไม่ถูกทิ้งห่างออกไปเรื่อย ๆ ในเวทีโลก
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยคงต้องต้องร่วมกันหาคำตอบเพื่อกำหนดอนาคตของเราเองนะครับ